Yamaha FJR1300 2026 บทนำสำหรับคนรักสปอร์ตทัวริง Yamaha FJR1300 เป็นหนึ่งในตระกูลสปอร์ตทัวริงที่มีชื่อเสียงของ Yamaha ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อผสมผสานสมรรถนะระดับสปอร์ตเข้ากับความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางทางไกลอย่างแท้จริง รุ่นปี 2026 กลับมาอีกครั้งหลังจากช่วงหนึ่งที่มีการปรับโครงสร้างสายผลิตภัณฑ์ และคราวนี้ Yamaha ดันใส่การปรับปรุงด้านเครื่องยนต์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และความสะดวกสบายที่ทันสมัยเข้ามา ทำให้ FJR1300 ยังคงเป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่อยากได้มอเตอร์ไซค์ทัวริงพลังสูงแต่ยังคงต้องการความมั่นคงและระยะทางไกลได้อย่างสบายใจ จุดยืนของรุ่นและภาพรวมเชิงเทคนิค รุ่น 2026 ยังคงยืนยันแนวทางของ FJR1300 คือเป็นสปอร์ตทัวริงขนาดใหญ่ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ Inline 4 ที่มีความจุราวๆ 1,298 ซีซี 1,298 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ DOHC 16 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงบิดและแรงม้าที่เพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งบนทางด่วนและทางโค้งติดต่อกันเป็นเวลานาน อีกทั้งยังมีระบบส่งกำลังแบบเกียร์ 6 สปีดและขับท้ายด้วยเพลาก shaft drive ซึ่งเหมาะกับการทัวร์ระยะไกลเพราะบำรุงรักษาง่ายกว่าโซ่ในเชิงทัวริง ฟีเจอร์เด่นที่รีวิวและหน้าโมเดลระบุ โดยสรุป เครื่องยนต์ 1,298 ลูกบาศก์เซนติเมตร INLINE 4 ให้แรงบิดสูงช่วงกลางถึงปลายรอบ เพื่อการเร่งแซงที่มั่นใจ ระบบกันสะเทือนอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Suspension ในรุ่น ES AE ที่ช่วยปรับค่า rebound Compression ช่วงยุบตามโหลดและโหมดขับขี่ ชุดเกียร์ คลัตช์บางรุ่น AE S พิเศษ จะมีระบบช่วยเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ กึ่งอัตโนมัติ YCCS และการทำงานร่วมกับคลัตช์อิเล็กทรอนิกส์ในบางตลาด เกียร์ 6 สปีด จากกรุ่นหลังๆ และเพลาขับท้ายให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและลดการบำรุงรักษาในระยะยาว รายละเอียดเครื่องยนต์และตัวเลขสมรรถนะ สรุปเชิงเทคนิค หมายเหตุ ค่าตัวเลขที่แน่นอนอาจต่างกันเล็กน้อยตามตลาดและการปรับจูน ประเภทเครื่อง 1,298 ลูกบาศก์เซนติเมตร DOHC 16 วาล์ว Inline 4 Liquid Cool ระบบจ่ายเชื้อเพลิง หัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ EFI ระบบส่งกำลัง 6 สปีด เกียร์ บวก Final Shaft Drive มีรุ่นย่อยที่มาพร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ YCCS ในบางเวอร์ชัน น้ำหนัก Weight Weight Approx ประมาณ 224-291 กิโลกรัม ขึ้นกับรุ่นและอุปกรณ์ ข้อมูลจากตัวแทนจำหน่าย สเปคที่ต่างกัน ความจุถังน้ำมัน รอบๆ 21-25 ลิตร ขึ้นกับปี รุ่น การออกแบบเครื่องยนต์เน้นความต่อเนื่องของแรงบิดในช่วงกลางรอบ ทำให้เมื่อบรรทุกของและผู้โดยสารสองคนยังคงมีแรงพอสำหรับการแซงและการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ ซึ่งเป็นข้อดีของมอเตอร์ไซค์ทัวริงขนาดใหญ่รุ่นนี้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ and เทคโนโลยีขับขี่ รุ่น 2026 มีการอัปเกรดด้านอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่แบบสปอร์ตและการทัวริงสบายๆ ดังนี้ โดยสรุปจากข้อมูลทางการและรีวิว Electronic Suspension ES ปรับค่าอัตโนมัติตามโหลดและโหมดขับขี่ เพื่อรักษาสมดุลระหว่างความสบายและการยึดเกาะ Ride Modes Traction Control โหมดขับขี่หลายระดับช่วยปรับคันเร่ง กำลังขับ และระบบควบคุมการลื่นไถล Traction Control เพิ่มความมั่นใจในสภาพถนนต่างๆ YCCS Yamaha Shift Control Shift ในรุ่น AE S จะมีระบบเปลี่ยนเกียร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและลดความเมื่อยล้าจากการใช้คลัตช์มือบ่อยๆ ประโยชน์เด่นในทริปไกลหรือการใช้งานบนทางที่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อย หน้าจอและการเชื่อมต่อ หน้าจอ Info แผงหน้าปัดที่ทันสมัย แสดงข้อมูลโหมดข้อมูลการขับขี่และบางรุ่นสนับสนุนการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทาง ขึ้นกับตลาดและออปชั่น ตัวถังการออกแบบและสรีระการขับขี่ FJR 1300 ถูกออกแบบให้เป็นมอเตอร์ไซค์ทัวริงที่ยังคงจังหวะสปอร์ต ตำแหน่งท่านั่ง ค่อนข้างตรงไม่หมอบมากแบบซูเปอร์สปอร์ต แต่เอื้อต่อการขับขี่ระยะไกล โดยเบาะและแฮนด์ถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งที่ผ่อนคลายเมื่อขี่หลายชั่วโมง กันลมและชิลปรับได้ หน้าตาแฟริ่งใหญ่และชิลหน้าที่ปรับความสูงได้ ช่วยลดแรงลมปะทะในความเร็วสูง และให้ความสบายมากขึ้นในการทัวร์ กระเป๋าข้าง Top Case มาพร้อมกล่อง กระเป๋าข้างที่สีเข้าชุด Color Match Pannier ในรุ่น ES บางรายงานระบุว่ามีช่องเก็บของที่กว้างและล็อกได้ เหมาะสำหรับทริประยะยาว การเบรกระบบกันสะเทือนและการควบคุม เบรกหน้าดิสคู่พร้อมคาลิเปอร์ประสิทธิภาพสูง และ ABS เป็นมาตรฐาน ออปชั่นในหลายตลาด ให้การหยุดที่มั่นใจเมื่อต้องแบกน้ำหนัก ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่และกันสะเทือนหลังเดี่ยวที่ตอบสนองดีทั้งเมื่ออยู่คนเดียวหรือบรรทุกผู้โดยสารบวกสัมภาระ โดยเฉพาะรุ่นที่มี Electronic Suspension จะสามารถปรับได้ละเอียดตามสภาพโหลด การใช้งานจริงสำหรับคนที่จะซื้อ เช่าในไทย ข้อดี ข้อเสียโดยย่อ ข้อดี เหมาะกับ 1. การเดินทางไกล เครื่องยนต์แรงและเพลาขับที่บำรุงรักษาง่าย 2. ความสบาย เบาะ ชิลท่านั่งออกแบบมาสำหรับการขี่หลายชั่วโมง 3. เทคโนโลยีช่วยขับขี่ Electronic Suspension Ride Modes Traction Control ข้อจำกัด ข้อควรระวัง 1. น้ำหนักค่อนข้างมาก อาจเป็นข้อจำกัดสำหรับผู้ขี่น้ำหนักเบาหรือในเมืองที่ต้องเลี้ยง จอดบ่อยๆ 2. ขนาดตัวรถใหญ่ อาจไม่คล่องตัวเท่ามอเตอร์ไซค์ทัวริงขนาดกลางหรือในก็ดอสำหรับการใช้งานในเขตเมืองแคบๆ 3. ราคาต้นทุนและออปชั่น รุ่น ES AE ที่มีเทคโนโลยีมากกว่าราคาจะสูงขึ้น และค่าใช้จ่ายบำรุงรักษา อะไหล่อาจสูงกว่ารถทั่วๆไป การบริการหลังการขายและการบำรุงรักษาในไทย คำแนะนำ สำหรับผู้ที่สนใจนำเข้า ซื้อ FJR 1300 ในไทยควรเช็คเครือข่ายผู้แทนจำหน่าย Yamaha ในไทยว่ามีรุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายหรือไม่ บางครั้งรุ่นทัวริงขนาดใหญ่ถูกนำเข้าเฉพาะรุ่นพิเศษหรือผ่านตัวแทนนำเข้าอิสระ ณ ขณะที่รวบรวมข้อมูลนี้ยังไม่มีหน้าโมเดลไทยอย่างเป็นทางการที่ระบุการเปิดตัวแน่ชัด ดังนั้นควรติดต่อดีลเลอร์ Yamaha ในไทยเพื่อยืนยันราคา การรับประกัน การบริการหลังการขาย การซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ Inline Four ขนาดใหญ่จะต้องใช้ทักษะเฉพาะและอะไหล่ที่อาจต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แนะนำให้หาเวิร์กช็อปที่มีความชำนาญกับรถนำเข้าและมีสต็อกอะไหล่หรือช่องทางสั่งอะไหล่ สร้างตารางบำรุงรักษาเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองตามคู่มือ ตรวจสอบเพลาขับ ชาร์ฟไดรฟ์และสายพาน ข้อต่อหากเป็นรถที่ใช้เดินทางไกลบ่อยๆ ควรตรวจเช็คระบบกันสะเทือนและยางบ่อยขึ้น เปรียบเทียบกับคู่แข่งในพิกัดเดียวกัน ในตลาดสปอร์ตทัวริงพิกัด 1,200-1,400 ซีซีมีคู่แข่งสำคัญเช่น BMW R1250 RT แต่ต่างสถาปัตยกรรมเครื่องยนต์เป็นบ็อกเซอร์ Honda ST NT ขึ้นกับรุ่นและตลาด และคาวาซากิรุ่นทัวริงบางรุ่น FJR 1300 จะโดดเด่นด้วยกำลังจาก Inline 4 และการใช้งานเพลาขับ ซึ่งเป็นการออกแบบที่ชอบสำหรับผู้ที่ต้องการความเรียบง่ายและความแรงที่ต่อเนื่อง คำแนะนำการซื้อ สิ่งที่ควรถาม ตรวจสอบก่อนตัดสินใจ 1. รุ่นย่อยที่เข้ามาจำหน่ายในไทยคือรุ่นใด มาตรฐาน ES AE S ฟังก์ชัน Electronic Suspension YCCS มีในรุ่นที่นำเข้าหรือไม่ 2. เงื่อนไขการรับประกันและบริการหลังการขาย ครอบคลุมอะไหล่ การนำเข้าอะไหล่หรือไม่ 3. ราคาจำหน่ายและภาษีนำเข้า สำหรับรถนำเข้าอิสระ เปรียบเทียบกับรุ่นคู่แข่งเพื่อประเมินมูลค่าการลงทุน 4. ทดสอบขี่ Test Ride ตรวจสอบความสะดวกสบายถ้าเดินทางในสภาพถนนที่คุณจะขี่บ่อยๆ ถนนชนบท ทางไฮเวย์ เมือง 5. ตรวจสอบน้ำหนักและการจัดการรถตอนจอด เข้าโค้งที่ความเร็วต่ำ หากคุณขี่คนเดียวบ่อยๆ ให้แน่ใจว่าสามารถจัดการน้ำหนักได้ สรุปสั้นๆ Takeaway Yamaha FJR 1300 2026 เป็นการกลับมาของชื่อรุ่นสปอร์ตทัวริงตำนาน ที่รวมเครื่องยนต์ Inline 4 1,298 ลูกบาศก์เซนติเมตร เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง Electronic Suspension และระบบช่วยขับขี่ต่างๆ เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ทัวริงแรงๆที่ยังคงไว้ทั้งความสบายและความมั่นคงในการเดินทางไกล แต่ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักตัวและต้นทุนที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับบิ๊กไบค์ประเภทอื่นๆ หากคุณวางแผนใช้งานในประเทศไทยควรสอบถามตัวแทนจำหน่ายยามาฮ่าในไทยโดยตรงเกี่ยวกับการนำเข้า การรับประกัน และพิจารณาทดสอบขี่ก่อนตัดสินใจ แหล่งอ้างอิงหลักเพื่อเช็คข้อมูลเพิ่มเติม 1. Yamaha Official Model Page ตัวอย่างหน้าโมเดล FJR 1300 ES 2. Yamaha Motorsport Yamaha US Model Pages ข้อมูลสเปคและฟีเจอร์ 3. Wikipedia บทความรวมประวัติและสเปคโดยรวมของ FJR 1300 4. รีวิวและสรุปสเปคจาก Toyota Motorcycle Motorelectra ตัวแทนจำหน่ายต่างประเทศ ประกอบข้อมูลรีวิวและราคาในบางตลาด